พิธีกรสงสัยช่วงนั้นว่าเราซ้อมกันหนักไหมลูกเนาะ
ค่ะหนัก พอสมควรค่ะ
พอสมควรเลยเห็นว่ากว่าจะแสดงเสร็จนี่ตี 3ตี 4เลยทำไมเราต้องแสดงดึกขนาดนั้นนะลูก
เพื่อเป็นการฝึกซ้อมเพราะว่าเวลาอัดรายการนะคะเขาก็เฉลี่ยเวลาประมาณนั้น
โอ้โหอัดรายการนี่ตี 3ตี 4เลยนะครับ
ค่ะบางช่วงก็จะมีประมาณนั้น
เพื่อที่จะให้มันสัมพันธ์กับเวลาที่เราไปแสดงจริง
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเรานอนตอนไหน
นอนหลังเช้าค่ะ
นอนหลังเช้า เป็นคำตอบเดียวไหมครูอนันต์
เขาเรียกว่าในโลกออนไลน์บอกว่าแตงโมนี่ความสามารถนี่สามารถช็อต feel พี่ป๋อได้ครับ ไม่มีใครทำได้ น้องแตงโมนอนตอนไหนครับ
หลังเช้า
หลัง
<laughs> หลังจากเช้าครับ ตอนนี้น้องๆเขาก็จะเริ่มเคลื่อนย้ายฉากนะครับ เพื่อจะได้แสดงในชุดต่อไปครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทั้งนักร้องนักแสดงก็จะทำหน้าที่ของตัวเองครับ
ใช่ ครับเมื่อเราอยู่ในสตูเนี่ยเราก็จะเห็นว่านักร้องนักเต้นนักดนตรีนะครับแม้กระทั่งคุณครูเนี่ยครูเมธาวีเนี่ยแบกฉากเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ในสตูนี้เป็นอย่างนี้จริงๆผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเลยหัวหน้ากลุ่มสาระนั้นคุณครูเมธาวีจัดฉากจัดอะไรรวมถึงทุกๆคนครับกว่าที่เราจะได้เห็นการแสดงที่เรียกว่าเป็นแบบประจักษ์แก่สายตาทุกๆคนนั้น ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายส่วนแตงโมอย่างที่บอกว่าเขาซ้อมถึงตี 3ตี 4ทุกวันเลยนอนหลังเช้าอ่ะครูอนันต์
และคุณครูประกรณ์ครับเราลืมให้น้องแตงโมเนี่ยเราเรียกแต่น้องแตงโม
ครับผม
น้องแตงโมแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชกรอินสำราญค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงโม เป็นนักร้องนำของโรงเรียนสังขะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแตงโมอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นลูกหลานบ้านเราครับ
ขออนุญาตทราบครูอนันต์ให้เขาแนะนำบ้านเกิดอยู่ตรงไหนพี่น้องบ้านตรงไหนนะครับผมแนะนำหน่อยครับ
บ้าน อ่า
ค่ะหนูก็ <laughs> บ้านเกิดหนูอยู่บ้านภูมินิยมค่ะ ตำบลตะตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องสองคนค่ะ
เราเป็นคนโตหรือคนเล็กลูก
หนูเป็นคนรองค่ะ คนสุดท้อง
เราเป็นคนเล็กเนาะ เขาเป็นคนเล็กแหละนะครับเสียงนี่ถือว่าเป็นแบบคือแตงโมเนี่ยเขาเข้าเรียนโรงเรียนสังขะด้วยแบบเป็นแบบความสามารถพิเศษหนึ่งในที่เขาติ๊กลงไปก็คือร้องเพลงครับเขา เรียกว่าอะไรแสดงความสามารถตั้งแต่อยู่ม.1 เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านติดตามในเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้ท่านก็จะเห็นว่าแตงโมเนี่ยเขาเริ่มร้องเพลงกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับเราก็จะได้เห็นความสามารถของเขาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เดี๋ยวเราจะพบแตงโมในรอบต่อไปเนาะเดี๋ยวให้น้องแตงโมไปเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้แตงโมอีกครั้ง
พักก่อนเนาะ
ขอบคุณค่
หนึ่งครับ
ครับผม
ะ
เรามีเวลาให้น้องแตงโมนะครับได้ร้องอีก 2-3 เพลงถึงไหมเพลงเดียวครับ
การแสดงต่อไปจะมีอยู่เนาะเหมือนกับที่คุณครูได้เซตฉากเซตอะไรไว้แล้ว
ครับ
นะครับ
ทำไมติดคำถามไว้เมื่อสักครู่นี้ครับทำไม
เป็นยังไงครับ
เนียงตรวนสตาถึงยังไม่เห็นพ่อช้างเผือกครับ
ทำไมครูอนันต์
เพราะว่า โรงเรียนของเราครับเราจะได้มีการจัดโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 29 มิถุนายนครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตสุรินทร์ครับ ซึ่งในวันนั้น
วันนั้น จะมีแบบเราเชิญ แชมป์ของรายการชิงช้าสวรรค์ย้อนหลังไป2 ปี
ครับ
ครับซึ่งต้องบอกว่าปี 2022 เป็นจังหวัดนครราชสีมา
เป็น
2023 เป็นจังหวัดบุรีรัมย์ ใช่ไหมฮะและล่าสุดก็จังหวัดสุรินทร์
แชมป์ด้วยครับ แชมป์โรงเรียนประโคนชัยวิทยาคมครับก็จะมาร่วมในงานนี้ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนเทศบาล4เพาะชำครับจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับ
มาแบบเต็มวงเลยครับในรายการขอเป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ปี 2023 ครับของประโคนชัยพิทยาคมเนี่ยเป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ปี 2022 นะครับ
ครับ
น้องๆจาก ชิงช้าสวรรค์ 2024 ครับยกตัวอย่างเช่นน้องต้นเทียนครับจากศึกษานารีก็มาด้วยเช่นกันครับมีน้องจาก
ครับ
โยธินบูรณะครับ
น้องอะไร
น้องจีนครับก็จะมาด้วยเหมือนกันครับ
น้องจีนก็มา น้องแบทแมนจากสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลก็มาด้วยครับรวมถึงที่เป็นผู้ชายคนเดียวที่เข้าประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์ 2024 จากโรงเรียนปากน้ำปราณน้องอะไรนะครับ
น้องฟอร์ดครับก็จะมาเช่นเดียวกันครับ
เป็นการรับเชิญมาแบบเต็มวงกันแบบจุใจ 4 ชั่วโมงในวันที่ 29 นี้นะครับผม
แต่ที่แน่ๆเลยครับเจ้าของผลงานเพลง โอ้ละหนอหมอลำครับ
นะครับ
ท่านก็จะมาด้วยครับเราได้รับเกียรติจากเวียงนฤมลครับมาแบบเต็มวงเลยครับ
เอา
เป็น
ต้นฉบับมาเลย
ต้นฉบับมาเองเลยครับที่เพลงที่เป็นชิงบัลลังก์เพลงเร็วครับโอ้ละหนอหมอลำฉบับของเวียงนฤมลครับ
อ๋อสำหรับท่านที่อยากจะเข้าไปชมครูอนันต์บัตรตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหม
ยังเหลือบัตรเหลือที่นั่งให้กับท่านครับ
ยังเหลือไม่มาก
เรามีเป็นโซนครับโซน 1,500 บาท
ครับ
1,000 บาท 700 บาทและ 500 บาทครับท่านสามารถติดต่อซื้อได้นะครับที่เพจประชาสัมพันธ์กลุ่มสาระการรู้ศิลปะโรงเรียนสังขะครับไปกดจองบัตรได้ครับในช่วงนี้พอที่จะมีบัตรให้กับท่านอยู่ครับ
ครับผม ครับผมรายได้ส่วนที่เหลือจากการที่เรามีค่าใช้จ่ายครับอย่างที่บอกว่าเราจะไปสนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ของเราเพื่อที่จะได้เป็นการสานต่อความฝันอะไรหลายๆอย่างให้กับเด็กรุ่นต่อไปนะครับ
ท่านสามารถ
หลายคน ครูนั้นหลายคนหลายท่านถามว่าปีต่อไปเราจะส่งอีกไหม
ปีต่อไปครับเราจะต้องปรึกษาท่านผู้บริหารก่อนครับ
<laughs> แต่ว่าเป็นรายการชิงช้าสวรรค์ถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์เขาจะไม่ให้เราไปนะก็จะเปิดโอกาสให้กับหลายๆโรงเรียนเราจะเว้นไว้อีกประมาณสักเท่าที่สอบถามคุณครูในกลุ่มสาระท่านก็บอกว่าขอเว้นไว้อีกสักประมาณ
อ๋อเป็นรายการ ครับ
2-3 ปีนะครับเรา เดี๋ยวจะมาพิจารณากันใหม่เนาะ
ครับในตอนนี้ขึ้น QR code ให้กับท่านบนจอแล้วนะครับ ในการติดต่อซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับ หรือท่านสนใจในการสั่งจองเสื้อครับเป็นเสื้อฉลองแชมป์นะครับ
เป็นเสื้อฉลองแชมป์ที่เราได้ แชมป์มาครับก็จะเป็นเสื้อที่เราจัดขึ้นเป็นกรณีพิเศษเลยเนาะเพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งของเราครับซึ่งเราไปแต่ละรอบค่าใช้จ่ายนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้โรงเรียนสังขะของเราครับได้ก้าวมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับก็คือพี่น้องประชาชนนะครับในอำเภอสังขะในจังหวัดสุรินทร์ทุกๆท่านเลยครับที่ร่วมสนับสนุนซื้อเสื้อตั้งแต่รุ่นแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ซื้อบัตรในการเข้าชมนะครับ
ครับในการชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางจังหวัดสุรินทร์และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับได้อนุเคราะห์สนับสนุนในส่วนของเวทีแสงเสียงสีที่สวยงามอลังการนะครับได้รับการอนุเคราะห์จากท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ สนับสนุนในเรื่องของเวทีและก็ ชุดเครื่องเสียงดนตรีแบบเต็มรูปแบบให้เราได้ยินได้ฟังแบบจุใจในขณะนี้
ครับทราบข่าวว่านักดนตรีของเราพร้อมแล้วครับ
นะครับ พร้อมแล้วนะครับ
อีก 2ผลงานเพลงต่อเนื่องเลยครับ
โอเคครับถัดจากนี้ก็คงจะต้อง ยกเวทีนี้ให้กับนักแสดงของเราแล้วกันนะครับ
ครับพบกับน้องตีสิทธิศักดิ์สาลางามในบทเพลงชวนน้องแต่งงานขอเสียงปรบมือด้วยครับ